สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาเจอกันครับในวันที่ สิบเก้า ครับ สิงหาคม สองห้าหกหก ครับ ก็เมื่อวานนี้ครับวิเลีย บี เอ นะครับเมื่อวานนี้เอาชนะทางโฟตาเฟโกนะครับไปที่ สองศูนย์ นะครับทำให้หน้าช่องของเรานี่ก็ถือว่าเข้าวินกันไปนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้จะเป็นคู่ไหนติดตามชมได้ครับ หนึ่ง คู่ หนึ่ง สาม ที่มอบให้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือจะแอดไลน์มาที่ แอท ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับมี at sign นำหน้านะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ครับแนวทางของผมนะครับเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่สามทุ่มครับเป็นทางด้านฟูลแลมพบทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟูลแลมนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าของตารางครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับวันนี้ครับลูกทีมของท่านมาโกซินวานะครับก็จะขาดทางด้านเซาเปาลินโยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับอย่างยาวนานนะครับวันนี้ทางด้านมาโกซินวาเทนเนอร์ของทางด้านฟูลแลมก็จะวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแนวรุกนะครับหน้าเป้าก็จะมีทางด้านลาอูคิมินเนสนะครับเป็นตัวจบสกอร์เองครับแผงกองกลางก็จะมีทางด้านแฮร์รี่วีสันครับอันเดลเปเรล่านะครับแล้วก็บับบี้เดคอนโดวาลิสนะครับเป็นตัวนะผนึกอีกแรงหนึ่งนะครับส่วนท่านเบนฟอร์ดนะครับลูกทีมของท่านโทมัสแฟรงค์นะครับในเกมที่แล้วนี่โอ้โหยิงทางด้านสเปอร์ สองสอง นะครับอย่างสุดสุดมันจริงๆนะครับก็ถือว่ายันสเปอร์ได้อย่างอยู่หมัดนะครับวันนี้นะครับในเรื่องการจัดทัพนะครับขุมกำลังนะครับไม่น่าจะปรับอะไรมากมายครับแผงหน้านะครับสองตัวก็ยังมีทางด้าน ฟิยองเอมโบโมนะครับแล้วก็ยอนแอนวินซ่านะครับเป็นตัวนะครับผนึกในแดนบนนะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านคริสเตียนนอกาดครับมาเทอิสเยนเซ่นนะครับแล้วก็ทางด้านลิโก้เฮนรี่นะครับเป็นตัวผนึกนะครับในแดนกลางนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับแต่มาดูในเรื่องการยิงประตูนะครับของทั้งสองทีมนะครับค่อนข้างที่จะทะลุเพดานในเรื่องของสกอร์สูง สองจุดห้า นะครับเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ทางด้านค่าเฉลี่ยในครึ่งแรกนี่ก็ยิงกันไปถึง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเรทสูงต่ำมาที่ สองจุดห้า นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงสกอร์บนได้เลยครับคู่นี้ครับฟูลแลมกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้นะครับน่าจะยิงกันเกินสามลูกนะครับประกอบกับทางด้านพรีเมียร์ลีกที่ทดเวลาบาดเจ็บนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับช่วงนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหให้เห็นแล้วครับสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีก็มีนะครับแล้วก็สำหรับครึ่งหลังนี่ก็บวกอีกเพิ่มอีกนะครับทำให้นะครับอัตราการยื้อเวลาออกไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางสกอร์สูงนี่มีโอกาสที่จะกว้างเป็นพิเศษนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับไปที่สกอร์บนครับฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับ สองจุดห้า ครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามนะครับคู่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแนวทางตัววีนะครับชุดทางด้านโครงการนะครับรวมถึงทางด้านบอลสดของผมก็มีให้อย่างนี้เป็นประจำครับที่กลุ่มนะครับครอบครัวของเรานะครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือจะแอดไลน์มาที่ แอท ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับขอบคุณครับ